พลพรรค นักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ เห็ดก็คือสิ่งมีชีวิตน้อยๆนะฮะที่เราอาจจะพบได้ทั้งในน้ำบนบก รวมถึงในอากาศก็ยังมีเห็ดนะครับ จริงๆแล้วเห็ดก็คือเส้นใยเล็กๆนะครับที่มากระจุกอยู่รวมกันครับ เราจะเห็นว่าเห็ดนอกจากมีราคาไม่แพงแล้ว ก็ยังมีรสชาติที่อร่อย และก็เนื้อสัมผัสที่น่าสนใจนะครับ บ่อยๆ ครั้งเราจึงพบว่านักโภชนาการนะครับ จึงมักจะแนะนำให้เรารับประทานเห็ดมากๆครับ วันนี้นะครับผมก็เลยขอนำเสนอเรื่องราวความมหัศจรรย์ของอาหารเห็ดครับ เมนูสร้างสรรค์ของเราจะเป็นอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับ เห็ดตัวแรกเลยนะฮะ หาง่ายๆในบ้านเรานะครับ ทั้งสดทั้งแห้ง เห็ดหอมหรือว่าเห็ดชิตาเกะนั่นเองนะครับ เห็ดตัวนี้ต้องบอกว่าคุณค่ามากมายเหลือเกินครับ วิตามินก็มากมายนะครับ ไม่ว่าทั้งวิตามิน บี วิตามิน เค ที่ช่วยทำให้กระดูกแข็งแรงนะครับ ส่วนตัวนี้ เห็ดแชมปิญองฮะ เดี๋ยวนี้เมืองไทยของเราก็มีแล้วนะครับ เห็ดแชมปิญองนะฮะ คุณสมบัติของเขาเหมาะมากเลยกับคุณสุภาพสตรีนะครับ เพราะว่าจะช่วยให้ลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ เป็นเห็ดที่ มีคุณค่าทางอาหารมากๆนะครับ เราจะนำเห็ดทั้งสองอย่างนะครับ มาซอยเป็นแผ่นบางๆนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นดิปง่ายๆ ทานกับขนมปังครับ ถ้าพร้อมแล้วกระทะ ตั้งไฟอ่อนๆครับ หลังจากนั้นเราก็ซอยเห็ดทั้งสองอย่างนะครับ เป็นแผ่นบางๆครับ ใส่น้ำมันลงในกระทะ พอร้อนดีแล้วก็สับกระเทียมลงไปผัดให้หอมดี แล้วก็ตามด้วยเห็ดทั้งสองชนิด ปรุงรสด้วยเกลือและก็พริกไทย ผัดให้เห็ดคลายน้ำออกมา เห็ดเวลาที่เขา คลายน้ำออกไปแล้วเนี่ยครับ รสชาติของเขาก็จะเข้มข้นขึ้นนะฮะ สุดท้ายเนี่ย ผมตามด้วยวิปครีมนิดเดียวพอนะครับ แค่ช้อนโต๊ะเดียวเท่านั้นนะฮะ เพื่อที่ว่าเวลาเราไปทำเป็นดิปปุ๊บ มันจะมีความหนืดเวลาที่เราตักขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอาออกจากความร้อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะนำไปปั่นครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เพราะเรายังอยากจะได้เห็นเนื้อเห็ดเป็นชิ้นๆอยู่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ง่าย แล้วก็เวลาที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถนำไปแช่เย็นไว้ได้ครับ เพราะส่วนตัวผมผมชอบที่จะเสิร์ฟเมนูนี้เป็นลักษณะเย็นๆมากกว่านะครับ เสร็จแล้วก็ใส่พาสเล่ลงไปครับ แล้วก็ถ้าต้องการเค็มต้องการเผ็ด ต้องการใส่ herb ต้องการให้มีรสชาติอะไรเอ่อเพิ่มเติมก็ใส่ลงไปได้ตอนนี้เลยนะฮะ และสำหรับดิปเห็ดของเรานะครับ เสิร์ฟกับขนมปังฮะอร่อยที่สุดแล้วครับ เป็นเมนูง่ายๆที่เราสามารถทำติดตู้เย็นไว้แขกมา เราก็แค่ปิ้งขนมปังนะครับ และขนมปังที่ผมเลือกมาทานกับดิปเห็ดนะฮะเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับสุขภาพของเราสำหรับคนที่เรารักนะครับ ผมเลือกเป็นขนมปังโฮลวีตนะฮะต้องบอกว่าเข้ากับเมนูนี้ด้วย เพราะว่าตรงตัวโฮลวีตเองเนี่ยสีเขาก็จะสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ และในขณะเดียวกันโฮลวีตตัวนี้รับประทานไม่ยากครับ เพราะว่าเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดทีเดียวครับ เรียบร้อยนะฮะง่ายๆครับทำเตรียมไว้ก่อนได้เลย ถึงเวลาก็แค่ปิ้งขนมปังดีๆ สัก สองสาม แผ่นนะครับ และนี่ก็คือเมนูที่มีพระเอกเป็นเห็ดที่ดีต่อสุขภาพดิปเห็ดครับ เมนูนี้อร่อย ส่วนตัวแล้วชอบทานมากๆนะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมนูญี่ปุ่นสไตล์จีนๆนะครับ ที่เรียกว่ามาโบโทฟู ทีนี้ผมขอเปลี่ยนแปลงสูตรนิดนึงแล้วกัน เพราะว่ามาโบโทฟูเนี่ยปกติแล้ว เขาจะใช้น้ำพริกที่มีชื่อว่าโทบันจัง ซึ่งหาซื้อยากนิดนึงอาจจะต้องเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเฉพาะนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นน้ำพริกอีกตัวหนึ่งชื่อว่าโคชูจัง โคชูจังตัวนี้ก็คือว่าเป็นเหมือนน้ำพริกเผาของเกาหลีนะครับ หาซื้อง่ายทุกซุปเปอร์มาร์เก็ตมีหมดแน่นอนนะครับเอาแล้วล่ะส่วนประกอบอะไรก็มีไม่เยอะแยะมากมายนะครับ เราจะใช้เห็ดหอมครับ เมนูนี้ขอตั้งชื่อแบบง่ายๆแล้วกันครับ ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนว่าข้าวหน้าเห็ดทรงเครื่องนะครับ ติดไฟตั้งกระทะนะครับ น้ำมันรำข้าวฮะ น้ำมันรำข้าวเป็นน้ำมันที่ทนความร้อนได้สูง เพราะฉะนั้นจึงเหมาะกับทุกเมนูนะครับ ที่สำคัญในน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับ เขามีวิตามินและก็สารอาหารตามธรรมชาติอยู่สูงด้วยครับ จึงทำให้เราได้คุณค่ามากยิ่งขึ้นครับ น้ำมันร้อนแล้วนะครับ กระเทียมครับ แล้วก็ขิง ระวังนะครับ อย่าให้กลายเป็นกระเทียมเจียวนะครับ เราไม่เอาสีเข้มครับ เราเอาแค่กลิ่นหอมขึ้นมาเล็กน้อย ก็ใช้ได้แล้ว ใส่เนื้อหมูบดลงไป บี้ๆให้หมูแตกเล็กน้อยนะครับ หมูเกือบสุกแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปได้ครับ ช่วงที่ใส่เห็ดแล้วลดความร้อนลงนิดนึงนะฮะในระหว่างนี้นะครับเรามาทำตัวซอสกันดีกว่าครับซอสเนี่ยไม่มีอะไรมากมายครับเราทำให้ง่ายก็โดยวิธีการที่ว่าใส่ทุกอย่างลงไปผสมเลยละกันนะครับโคชูจัง มิโซะ แล้วก็โชยุครับโชยุนี่เราใช้ประมาณสักสองช้อนชาครับน้ำตาลทรายครับส่วนมากเมนูนี้จะหวานนิดนึงนะฮะ แต่เราทำไม่หวานมากเราใช้แค่สองช้อนชาพอแล้วครับทิ้งเขาไว้ก่อนครับมาดูเห็ดดีกว่า เห็ดของเราก็นี่นะฮะสีสวยดีแล้วแล้วก็จะสังเกตว่าเขายุบตัวลงเยอะเพราะว่าน้ำในเห็ดก็ออกมานะฮะใส่น้ำปรุงรสลงไปได้เลยครับ ในเมนูนี้นะครับเราจะต้องใช้แป้งข้าวโพดที่ทำให้เหนียวขึ้นนะฮะเตรียมไว้ก่อนเลยครับสองช้อนชา อ่ะกลับมาดู ตัวนี้ของเราดีกว่าครับอย่าเพิ่งให้ข้นลงไปมากนะครับเพราะว่าเรายังไม่ใส่เต้าหู้ครับวันนี้ผมใช้เป็นเต้าหู้นิ่มนะฮะดังนั้นเราต้องค่อยๆเบามือเขานิดหนึ่ง เขย่าเขย่าให้เขากระจายนิดหนึ่งนะครับเราต้องเบามือเขานิดหนึ่งนะครับให้เต้าหู้ลงไปเคล้ากับน้ำนิดหนึ่งนะครับเต้าหู้จะได้ดูดตัวน้ำซอสลงไปด้วย ทิ้งไว้เล็กน้อยนะครับให้เต้าหู้ดูดตัวซอสลงไปครับต้นหอมฮะ พอเต้าหู้เริ่มดูดตัวซอสลงไปแล้วนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ เมนูนี้เราต้องการความเหนียวของตัวน้ำซอสนะครับเพราะว่าจะได้ทำให้เขาเกาะข้าวได้ดีครับ ถ้าเราได้ความเหนียวที่เราต้องการแล้วไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ โรยต้นหอมลงไปตอนนี้ฮะ สามารถรับประทานกับข้าวนะฮะหรือว่าอยากจะรับประทานกับบะหมี่ก็เข้ากันได้ดีนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูอาหารจานหลักง่ายๆที่มีส่วนประกอบดีๆอย่างเห็ดหอมครับกับข้าวหน้าเห็ดทรงเครื่องครับ โรไก่ชิตาเกะซอสลิ้นจี่เลมอนนะฮะแหมฟังชื่อแล้วเดี๋ยวอาจจะงงแต่มาพูดถึงส่วนประกอบหลักที่เราจะใช้กันก่อนแล้วกันนั่นก็คือเห็ดชิตาเกะนะครับหรือว่าเห็ดหอมนั่นเองเราจะเอาเห็ดชิตาเกะมาทำอะไรครับมาทำเป็นตัวไส้นะครับง่ายๆเลยฮะแล้วก็ใช้ตัวสะโพกไก่เนี่ยครับมาพันแล้วก็พันด้วยเบคอนอีกทีฟังเมนูแล้วก็น่ารับประทานแล้วนะครับเรามาทำตัวไส้กันก่อนแล้วกันครับตัดขาของเห็ดหอมออกนะครับแล้วก็ซอยเห็ดหอมสดบางๆเช่นเดียวกันกับหอมแดงครับ ต่อมานะครับก็เป็นขั้นตอนของการผัดพลใช้น้ำมันรำข้าวทั้งหมดสามช้อนโต๊ะนะครับกระทะที่พลเลือกใช้ผัดนะครับใช้กระทะนอนสติ๊กใบไม่ต้องใหญ่มากเนื่องจากว่าเห็ดเราเนี่ยขนาดเท่านี้แต่เดี๋ยวลงไปผัดแล้วเขาจะยุบตัวลงไปเรื่อยๆนะครับกระทะใบนี้ข้อดีของเขาก็คือว่าตัวเคลือบของเขาเนี่ยค่อนข้างจะหนาครับห้าชั้นดังนั้นเวลาที่เราผัดเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเอ่อรอยขีดข่วนเลยมากมายเพราะเขากันรอยขีดข่วนในขนาดเดียวกันก็คือว่า คุณภาพของตัวเคลือบของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดีนะฮะ เตรียมเกลือไว้ข้างๆตัวเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาหอมลงก่อนครับ แล้วก็ใส่เห็ดเลยครับ ใส่เห็ดลงไปอุณหภูมิน้ำมันก็ตกลงนะครับ โรยเกลือครับผม เราจะสังเกตว่าน้ำมันดูเหมือนจะเยอะนะฮะ แต่พอผัดไปแล้วเห็นไหมครับ น้ำมันหายไปเลยครับ เพราะว่าเห็ดจะดูดน้ำมันเข้าไปนะครับ ผมใช้ความร้อนอ่อนๆไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาสับพาสเล่กัน เอาแต่เฉพาะใบครับ ก้านไม่เอา พริกไทยเยอะหน่อยก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยฮะ เอาออกจากความร้อนนะครับ แล้วก็ใส่พาสเล่สับลงไปนะครับ คนให้เข้ากัน แล้วก็พักให้เย็นลงครับ สะโพกไก่นะครับ คุณคุณสามารถใช้เป็นสะโพกไก่แบบติดน่องก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดเราอยากจะให้ตัวม้วนตัวชิ้นโรไก่ของเราชิ้นใหญ่ แต่ถ้าเกิดสะโพกไก่ชิ้นเล็กๆ เราก็สไลด์เนื้อเนี่ยครับ บางๆนะฮะ ลักษณะนี้นะครับ ชิ้นไก่ก็จะกว้างขึ้นแล้ว ทำเช่นเดียวกันนะฮะ ทั้งสองด้าน วิธีการนี้นะครับ เขาเรียกว่า butterfly นะครับ ก็เป็นเหมือนผีเสื้อเปิดปีกครับ หลังจากนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็ปรุงรสเขานิดนึงก่อนที่จะใส่ตัวเห็ดหอมลงไปนะครับ ด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยครับ เราจะเอาไก่ไปทำให้สุกโดยการที่เขาเรียกว่าโพชนะครับ โพชก็คือเอ่อลงไปต้มในน้ำนะฮะ น้ำมันบางๆนะครับ เกลือนิดนึง พริกไทยหน่อย เบคอนครับ ชิ้นไก่ครับ วางลงไปเลยครับ หลังจากนั้นนะฮะ ก็ม้วนด้วยเบคอนครับ นะครับ ให้เป็นลักษณะนี้ฮะ แล้วเราก็ ม้วนปิดทั้งชิ้นครับ ผมห่อฟอยล์สองชั้นนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปต้มในน้ำนะฮะ เรากันไม่อยากให้น้ำเข้า เรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำซ้ำอย่างเดียวกันทั้งสามชิ้นครับ อันนี้หม้อต้มน้ำ แล้วก็ ใส่ลงไปครับทั้งสามชิ้น พอเราใส่ลงไปเสร็จแล้วนะครับ เราลดไฟนิดหนึ่งครับ แล้วก็ปิดฝา ต้มเขาเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีครับสำหรับตัวซอสเนี่ยฮะลิ้นจี่เราก็ใช้เป็นลิ้นจี่กระป๋องก็ได้เก็บน้ำเข้าไว้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเลมอนเราก็ใช้มะนาวเหลืองนะฮะเดี๋ยวเราจะคั้นน้ำออกมาแล้วก็ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมเข้าไปอีกผมใส่เป็น เลมอนสกัดนะครับใช้ไม่เยอะครับตัวนี้ฮะใส่ไปนิดเดียวเองแล้วก็มาจากธรรมชาติด้วยนะครับจะทำให้ซอสของเราเนี่ยหอมทั้งกลิ่นของลิ้นจี่แล้วก็เลมอนนะครับถ้าเผื่อพร้อมแล้วก็เตรียมหม้อเลยครับซอยพริก ซอยกระเทียม ซอยรากผักชี แล้วก็ซอยขิง ใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลน้ำส้มสายชู น้ำลิ้นจี่ เนื้อลิ้นจี่ น้ำมะนาวเลมอน เกลือครึ่งช้อนชานะครับแล้วก็สุดท้ายฮะตัวซอสเนี่ยครับต้องมีกลิ่นเลยที่เรียกว่าเพิ่มมิติเข้าไปนะครับเหมือนในเมนูนี้ซอสของผมนอกจากมีรสชาติของลิ้นจี่และเนื้อของลิ้นจี่แล้วเรามีความเปรี้ยวแล้วก็หอมจากมะนาวเลมอนครับใส่ไม่เยอะเลยครับผมใช้ประมาณแค่ครึ่งช้อนชาเท่านั้น นำทุกอย่างไปตั้งไฟเคี่ยวให้ข้นขึ้นนะครับก่อนที่เราจะนำไปปั่นให้ละเอียด แล้วก็กรองจนได้ซอสที่เนื้อเนียนดีครับเอาละครับตอนนี้นะฮะไก่ของผมก็ ยี่สิบ นาทีแล้วครับ กรองให้ซอสของเราเนียนดีนะครับแล้วแต่นะฮะบางคนชอบให้มีเนื้อสัมผัสของพริกหรืออะไรเงี้ยนะครับจะไม่กรองก็ได้ครับระหว่างนี้นะครับเราจะพักให้ตัวน้ำซอสเขาเย็นลงแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำผักเคียงกันอย่างง่ายๆนะครับโดยเฉพาะว่าวันนี้พลเลือกผักปวยเล้งครับมารับประทานคู่กับโรไก่เห็ดชิตาเกะของเราครับผักปวยเล้งก่อนใช้นะฮะขี้ดินจะเยอะมากเราล้างดินออกให้ดีนะครับ ทั้งใบด้วยครับ เดี๋ยวผมจะต้มน้ำลวกผักนะครับใส่เกลือลงไปครับในน้ำพอน้ำเดือดแล้ววิธีการลวกผักปวยเล้งนะฮะเราจะเอาก้านลงก่อนครับ ไม่ต้องนานมากนะครับประมาณนาทีหนึ่งครับ ผักของเราสุกดีแล้วนะครับย้ายมาใส่ในชามน้ำแข็งเพื่อหยุดความร้อนครับ สำหรับวิธีการเสิร์ฟนะครับตัดก้านด้านล่างทิ้งครับผมใช้เสื่อซูชิมาทำให้เป็นรูปร่างสวยๆนะครับ บีบน้ำส่วนเกินออกแล้วก็พักไว้อย่างนี้ครับผักก็จะเป็นรูปทรงเป็นท่อนๆนะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดเสิร์ฟตอนนี้ไก่ของผมเย็นลงแล้วนะครับกระทะกับน้ำมันได้เลยครับ น้ำมันนิดหนึ่งในกระทะไม่ต้องเยอะมากนะครับเนื่องจากว่าตัวไก่ของเราพันด้วยเบคอนนะครับ แล้วก็ขอแต่งหน้าด้วยเลมอนสวยๆนะครับว้าว น่ารับประทานไหมครับจริงๆแล้ววิธีการทำไม่ยากเลยนะครับแล้วคุณคุณก็สามารถจะเตรียมทำไว้ก่อนได้เช่นเดียวกันนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่มีเห็ดชิตาเกะเห็ดที่มากด้วยคุณค่าเห็ดที่เป็น superfood นะครับมาเป็นส่วนประกอบกับเมนูโรไก่ชิตาเกะซอสลิ้นจี่เลมอนครับ ข้าวโพดอ่อนเห็ดหอมน้ำแดงจะเป็นเมนูสุดท้ายของวันนี้ครับและเมื่อฟังจากชื่อของเมนูนี้แล้วนะครับข้าวโพดอ่อนเห็ดหอมน้ำแดงแล้วฟังออกจีนๆนะครับคนจีนเนี่ยบริโภคเห็ดหอมเยอะมากเขาถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะเลยครับช่วยให้เลือดลมดีนะครับแล้วก็จริงๆแล้วช่วยทำให้ลดพวกเซลล์เนื้อร้ายด้วยนะครับครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำเมนูเห็ดหอมกันดีกว่านะครับเริ่มจากตัวไส้ที่เราจะใส่เข้าไปตรงตัวเห็ดหอมนะครับก็จะมีกุ้งนะครับ มีมันหมูครับมันหมูก็ทำให้นุ่มนะฮะเกลือไม่ต้องเยอะนะฮะสักเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาพริกไทยขาวพริกไทยขาวนี่ผมใช้ประมาณครึ่งช้อนชานะครับน้ำตาลทราย เช่นเดียวกันครับครึ่งช้อนชาน้ำมันงาก็ครึ่งช้อนชา หลังจากนั้นนะครับก็เป็นหน้าที่ของเครื่องบดสับครับซึ่งเครื่องบดสับเครื่องนี้ลองดูนะฮะ ค่อนข้างจะดีทีเดียวเนื่องจากว่าเขามีสองใบพัดนะครับทำให้เวลา บดสับอะไรแล้วบดสับได้ทั่วนะครับลองดูฮะ เห็นไหมครับปกติแล้วถ้าเกิดอาหารเนี่ยลอยขึ้นมาด้านบนบางทีใบมีดก็จะไม่ถึงแต่อันเนี้ยเขามีสองใบพัดนะครับทำให้อาหารเนี่ยบดสับได้รวดเร็วกว่าครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ วิธีการก็ไม่มีอะไรครับเราเริ่มจากตัวส่วนผสมหลักก่อนนะครับแล้วก็วางข้าวโพดอ่อนลงไปหนึ่งชิ้นครับแล้วก็พอกด้านบนอีกเล็กน้อยให้เขาคุมไว้ครับ หลังจากนั้นนะฮะเอามือเนี่ยครับแตะน้ำนิดหนึ่งครับแล้วก็ลูบส่วนผสม ให้เรียบเนียนดีนะครับลักษณะนี้ครับ แล้วเราก็ทำซ้ำจนหมดครับ เสร็จแล้วนะครับใบผักชีครับ แปะลงไป ตอนนี้นะครับเราตั้งลังถึงไว้แล้วนะครับ ร้อนดีแล้ว นำข้าวโพดอ่อนเห็ดหอมของเรามาตั้งไฟแล้วก็นึ่งเป็นเวลาสิบนาทีครับในระหว่างที่เรานึ่งนะฮะน้ำสต๊อกครับ ตั้งไฟครับเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำแดงราดนะครับใช้น้ำมันหอยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชาแล้วก็ปรุงรสด้วยพริกไทยครับ ในระหว่างที่คอยเขาเดือดนะครับเดี๋ยวเรามาผสมตัว น้ำแป้งกันที่จะทำให้ข้าวเหนียวขึ้นนะฮะใช้แป้งข้าวโพดครับเติมน้ำไปเล็กน้อยครับไม่ต้องเยอะมากพอให้แป้งละลายได้นะครับแล้วเราก็คนให้เข้ากันพอน้ำแดงของเราเดือดนะครับเนี่ยฮะ ค่อยๆใส่แป้งลงไปต้องคนไปด้วยนะครับถ้าไม่คนแป้งจะออกมาเป็นก้อนๆนอกจากข้าวโพดอ่อนถ้าอยากทำให้พิเศษกว่านี้นะครับเราจะใส่เมล็ดข้าวโพดจะใส่เนื้อปูลงไปในตัวน้ำแดงของเราก็ได้เช่นกันนะครับ เอาแล้วล่ะน้ำแดงเดือดก็ยกออกมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็สิบนาทีแล้วเช่นกันเดี๋ยวเราเอาข้าวโพดอ่อนเห็ดหอมของเราใส่จานเลยดีกว่าครับ เรียบร้อยแล้วครับอีกหนึ่งเมนูนะฮะง่ายๆจะรับประทานเป็นของว่างจะรับประทานกับข้าวก็เข้ากันดีครับและนี่ก็คือเมนูที่มีส่วนประกอบหลักเป็นเห็ดหอมแห้งนะครับกับเมนูข้าวโพดอ่อนเห็ดหอมน้ำแดงครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม ครับ ว้าวแต่ละเมนูก็ง่ายๆทั้งนั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าเจ้าพืชเล็กๆที่เรียกว่าเห็ดนำมาประกอบอาหารได้มากมายเดี๋ยวพรุ่งนี้เรื่องราวของอาหารเห็ดยังมีต่อนะครับจะเป็นเมนูอะไรต้องติดตามชมกันครับเพราะว่าวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ